ถ้ายังวิ่งและเร้าตัวเองตลอดเวลา เรามักจะพยายามหลีกเลี่ยงไม่พาลูกออกไปข้างนอกใช่ไหม คราวนี้ ให้เราตั้งสติใหม่นะคะ เราจะพาลูกออกไป เล่นและเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน ถ้าสถานที่นั้นมันยังแคบไป คนยังเยอะไปลูกเราจะไปกรี๊ดกราดโวยวายเราก็ไปที่สถานที่ที่มันใหญ่กว่านั้นหน่อยนะคะถ้าสมมุติว่าจะพาไปร้านอาหารที่มีหนึ่งห้องเล็กๆเราก็อาจจะไปเรียนรู้จากสนามเด็กเล่นก่อนนะคะการเข้าไปหาสังคมการเข้าไปหาเพื่อนนะคะให้เขาได้แบบปล่อยพลังเต็มที่ก่อนนะคะหรือเรารู้ว่า เนี่ยจะไปที่นี่มันแคบ จะทำยังไงดีถ้าเรามีเวลาเผื่อเวลาเลยเอาลูกไปวิ่งก่อนวิ่งปล่อยพลังเต็มที่แล้วก็ไปอีกที่หนึ่งนะคะเมื่อเขา พลังของเขาลดน้อยลงนะคะเขาได้ปล่อยพลังเต็มที่แล้ว เมื่อเขาไปเจอสถานที่ถัดมานะคะเขาก็จะสงบได้ดีขึ้นอย่าลืมชมนะว่าอู้เก่งจังดีจังนะคะดีจังดีเรื่องอะไรเก่งเรื่องอะไรชมออกมาให้ชัดเจนเรื่องการชมครูแหม่มมักจะบอกว่า ชมให้ชัดเจนนะคะเก่งจังนั่งทานข้าว กับแม่เรียบร้อยเลยเก่งจัง ไม่วิ่งซนเลยนะคะ อยู่เรียบร้อยเลยนะคะ นะคะ
สอบถามขอคำปรึกษาเพิ่มเติมกับครูแหม่มตลอดจนสินค้าและบริการมีรายละเอียดที่ใต้ล่างของคลิปนี้ใน YouTube และ Facebook นะคะ ครูแหม่มโชติรักษ์นักกระตุ้นพัฒนาการเด็กที่ปรึกษาครอบครัวให้คำปรึกษาทั้งทางไกลและต่างประเทศค่ะ
Okay, okay, okay.